เอโยสวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin นะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะฮะคันนี้มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะฮะสวยๆเลยนะครับเจ้าคันนี้นะสีเป็นสีดำเดิมนะครับผมจากโรงงานนะฮะสวยๆเลยเครื่องเดิมนะครับสองร้อยห้าสิบซีซีระบบหัวฉีดนะเครื่องแห้งไม่เคยแกะเลยนะครับผมคันนี้ได้เป็นท่อแต่งนะครับโช้คเดิมจากโรงงานเลยนะเป็นโช้ค วาย เอส เอส นะครับผมรถบ้านนะฮะพร้อมกับขี่ใช้งานเลยมีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับลูกค้าใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะผมรถสวยๆเลยนะฮะอ่าเครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะรถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะครับผมดอกยางหลังแน่นๆนะฮะแล้วเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม อ่ะเจ้าคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะผมแจ้งก่อนนะเรือนไมล์อาจจะไม่ค่อยเสถียรนะอาจจะหายจางไปบางตัวบ้างนะฮะแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับเรามาฟังเสียงท่อแต่งกันหน่อยดีกว่านะฮะ อ่าสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม ท่อเสียงโหดๆดุๆเลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ เจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะครับลูกค้าขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย